สวัสดีพี่น้องผองเพื่อนผู้รักสัตว์ประหลาดทุกท่านเลยนะฮะ ก็ไม่ได้พบกันนานมาก เพราะว่าเนี่ยก็จะสิ้นเดือนแล้วเนี่ยพอดีว่าเพิ่งมีของมาถึงมือสดๆร้อนๆเลย วันนี้ก็มาอยู่ในมือโค้ดกับ S H.MonsterArts Godzilla versus Kong Godzilla ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเอง ซึ่งของเล่นลาย MonsterVerse ล่าสุดจาก S H.MonsterArts เนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับ Kong ซึ่งจะมาเป็นคู่ปรับกันในเซตนี้ มาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแพ็กเกจกันเลย ก็หน้ากล่องนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ของ Bandai ทามาชิเนชั่น แล้วก็สติกเกอร์ลายน้ำ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ สองพันยี่สิบเอ็ด ของ Godzilla Toho แล้วก็ Legendary นั่นเอง ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็นี่จะมีโชว์ตัวฟิกเกอร์ใสๆด้านหลัง แล้วก็บอกได้ว่าด้านในเนี่ยเขาจะเป็นในลักษณะแบบไหน ซึ่งการกลับมาในครั้งนี้มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือสำหรับใครที่ต้องการเวอร์ชั่นที่ให้ Godzilla เนี่ยคีบหลังเรืองแสงเนี่ยรอบนี้มาให้คุณได้เก็บกันแล้ว และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลางั้นเราไปแกะกล่องกรุบกันเลยละกัน อ่ะหลายคนกำลังสงสัยละสิว่าทำไมของแถมรอบนี้มันถึงน้อยจริงๆ ซึ่งของแถมที่เป็น part เสริมเนี่ยรอบนี้มาแค่มือเปลี่ยนแค่นั้นเองกับตัวฟิกเกอร์ ซึ่งสิ่งที่เป็นความใหม่ของรอบนี้ก็คือการลงสีของครีบหลังที่เป็นสีฟ้าออกเงินเงิน metallic สีฟ้า metallic นะ แล้วก็ ตรงด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะเป็นตาสีฟ้าไปเลย แล้วก็ตรงช่วงปากช่วงลิ้นช่วงเหงือกอะไรก็คือเป็นสีฟ้าหมดนะ ก็คือว่าอันนี้คือไม่สามารถที่จะแยกแล้วว่าเหงือกหรือฟันอยู่ตรงไหนก็คือฟ้าเหมือนก็อดซิลล่านะไปกินสีมาแบบเนี้ยไปกินสีฟ้ามาแล้วก็สีฟ้ายังติดปากอยู่แบบนี้เลยอะไรอย่างนี้ ซึ่งเหตุผลที่เขาเนี่ยทำให้มันเป็นสีฟ้า เพราะว่าในรอบนี้ Godzilla versus Kong เนี่ย Godzilla เขาจะถูกกระตุ้นด้วยบางอย่างที่ทำให้เขาเนี่ยเหมือนมีภัย เขาก็เลยต้องแบบว่ามีครีบหลังที่เรืองแสงตลอดเวลา แล้วก็มีปากที่พร้อมจะพ่น Atomic Breath แต่เสียดายมากเลยที่ว่ารอบนี้กล่องเนี้ยเขาไม่แถม Atomic Breath มา ถ้าเกิดว่ามี Atomic Breath เนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบกว่านี้มากๆ เพราะว่านะ ไหนๆก็พร้อมที่จะพ่นแล้ว คือควรจะมีเป็นแท่ง Atomic Breath พ่นออกมาแบบนี้เลย แต่คือมี part เสริมแค่ มือแค่คู่เดียวเอง ซึ่งเป็นมือคู่เดิมกับตัวปี สองพันสิบเก้า เลย แต่มือคู่ใหม่เนี่ยก็จะเป็นมือแบบใหม่ก็จะเป็นมือที่ติดมากับตัวฟิกเกอร์ ก็จะเป็นมือที่ทำท่าเหมือนกำลังจะขย้ำพร้อมที่จะบวกแบบนี้ อันนี้คือเป็นมือใหม่ของรอบนี้เลย ส่วนมือที่เป็น part เสริมก็คือเป็นมือเก่า ก็จะเป็นมือที่ในลักษณะที่แบบ อ่า ไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าไม่ได้จิกนิ้ว จะเป็นแบบนี้นั่นเอง มือแบบเก่า มาพูดในเรื่องของจุดขยับ จุดขยับเนี่ยก็เหมือนเดิมนะเพื่อนๆ S H Monster Art เขาก็ทำมาในเรื่องจุดขยับแบบได้เยอะอยู่แล้วนะ ค่ายนี้ก็จะมาในลักษณะเป็นปล้องๆเหมือนเดิมนะ ก็ขยับหางขยับอะไรได้เหมือนเดิม แต่ก็ต้องระวังมือนิดนึง เพราะว่าบางท่านในกลุ่มเนี่ย <laughs> เล่นจนสงสัยจะหนักมือเกินไปหน่อยก็ทำให้ข้อต่อเนี่ยมันหักไป อันนี้ต้องระวังด้วย มือก็สามารถหมุนได้ รอบทิศเลย อ่า นี่อันนี้ต้องค่อยๆทำนะ เพราะก็กลัวเหมือนกัน ส่วนคอก็สามารถขยับหมุน แบบนี้ได้ ปากก็ อ้า อ่า อ้าสุดได้แค่นี้ นะ เห็นเป็นสีฟ้าหมดเลย มา มาว่าได้เรื่องของการลงสีในรอบนี้ การลงสีในรอบนี้ความใหม่ของเขาจะมาที่ครีบหลังสีฟ้าเมทัลลิก แล้วก็ตาที่เป็นสีฟ้าเมทัลลิก กับช่องปากที่เป็นสีฟ้าทั้งหมดเลย ก็คือจริงๆถามว่าทำไมถึงทำมาเป็นสีนี้ เพราะว่าน่าจะออกแบบมาเพื่อให้เล่นกับไฟนะ เพราะว่าในหนังเนี่ยส่วนใหญ่ก็อดซิลล่าเนี่ยจะปรากฏตัวในตอนกลางคืนซะมากกว่าที่เป็นในฉากของฮ่องกงเอยหรือที่อ่าฟลอริดาเอยเนี่ย ส่วนการลงสีในช่วงตัวก็มีความรู้สึกว่ารอบนี้สีเขาจะดู matte ดูด้านขึ้นกว่าเดิม ก็คือเหมือนจะดำสนิทไปเลยนะเพื่อนๆ แล้วก็นะดูดำกว่าตัว สองพันสิบเก้า อีก แล้วก็ช่วงอกเนี่ย สีน้ำตาลสีอะไรก็จะดูมืดกว่าเดิม เพราะว่ารู้สึกว่าตัว S H Monster Art ของปี สองพันสิบเก้า เนี่ยที่เป็นซึ่งเป็นตัวธรรมดาเนี่ยรู้สึกว่าการลงสีเขามันจะดูมีมิติกว่านี้นิดนึง แต่อันนี้มีความรู้สึกว่าสีเขาจะดูด้านๆกว่า มาเดี๋ยวเราลองเอามาเล่นกับแสงไฟดูแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอมาเล่นกับสีกับแสงเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง ก็แกะกล่องกรุบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Godzilla versus Kong ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จาก S H.MonsterArts ของเรา คือจริงๆก่อนหน้านี้โค้ชก็เคยได้มีโอกาสนะ ได้ซื้อ S H.MonsterArts ของตัวปี สองพันสิบเก้า มาเล่น แล้วก็ก็ช่วงนั้นก็นะได้ได้มีการส่งต่อไป แล้วก็อยู่ๆแล้ว พอมันไม่มีงานจุดขยับไว้เล่นเนี่ยก็แอบเงาๆมือเหมือนกันก็เลยเป็นเหตุผลที่ตัดสินใจเลือกตัวเนี้ยกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่ง สำหรับคลิปแกะกล่องในวันนี้ถ้าเกิดว่าโค้ชพูดอะไรไม่ถูกใจก็ขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะพอดีว่าเป็นคนที่อธิบายตัวเนื้องานกับอะไรพวกนี้ไม่ไม่ค่อยเก่งจริงๆก็พูดไปตามความรู้สึกนะเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ได้ซื้อ S H.MonsterArts ตัว Godzilla ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปแล้วเนี่ยแล้วมีความรู้สึกว่าเป็นยังไงมันสวยไหมการลงสีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ได้แกะกล่องกันแล้วเนี่ยลองมาคอมเมนต์บอกความรู้สึกกันหน่อยเพื่อเป็นแนวทางการตัดสินใจให้กับเพื่อนๆที่กำลังอยากจะตัดสินใจซื้อนะจ๊ะสำหรับวันนี้โค้ชก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนก็ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนเนี่ยที่เข้ามารับชมคลิปเข้ามากดไลค์กันตลอดแล้วก็ตอนนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามก็ใกล้จะสามร้อย Subscriber แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนโอกาสหน้าเนี่ยถ้ามีโอกาสได้มีอะไรมาแกะกล่องอีกก็จะเอามาให้ชมอีกเช่นเคยวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย